ม
คันละแค่ สามหมื่นหกร้อยสี่สิบ เรียกว่าถูกกว่า iPhone อีก
โอ้ คือราคาแบบว่าเบามากเลยแล้ว
เป็นปุ่มปรับระดับอ่าระดับเกียร์หนึ่ง สองสาม
ครับ
อ่าค่ะ แล้วก็เป็นบอกเลขทริป แล้วก็รวมถึงถ้าเกิดสตาร์ทรถใหม่เนี่ยมันจะบอกเลข โอ ดี โอ
อ๋อ อา อืม แค่นี้เอง
สบายสบาย
ซึ่งแค่เนี้ยก็สามารถที่วิ่งได้ถึง ห้าหกสิบ โลแล้ว แล้วเรายกไปชาร์จได้
ใช่ ใช่
หลินนะครับ คุณหลินครับ วันนี้ Deco เรามีรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่ง เป็นที่อยากจะแนะนำเลยชื่อรุ่นว่าอะไรครับ
ใช่ค่ะ เป็นรุ่นฮิตเราชื่อรุ่นว่า HANNAH ค่ะตัวนี้นี่ขายดีระเบิดระเบ้อเลย
ครับ
เพราะว่าราคาคือย่อมเยามาก
อา งั้นเราถามราคากันก่อนเลย
ๆ ได้ค่ะ ก็ปกติ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทก็ได้รับส่วนลดจากภาครัฐไป
ครับ
หมื่นแปดพัน เหลือคันละแค่
อืม
สามหมื่นหกร้อยสี่สิบ เรียกว่าถูกกว่า iPhone อีก
โอ้ คือราคาแบบว่าเบามากเลย แล้วก็เหมาะกับการใช้งานที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คันนี้อา
เป็นมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ แต่ว่าเรา peak power ที่ สามพันห้าร้อย วัตต์คือที่เราบอกแบบนี้เพราะว่าจริงๆที่มันเป็นมาตรฐานคือมอเตอร์
ครับ อืม
หนึ่งพัน ความเร็วเนี่ยวิ่งสูงสุด หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ค่ะ คือเราอันนี้เพื่อให้การทำงานของชิ้นส่วนต่างๆ มันใช้งานได้คงทนได้ยาวนาน
อา ครับ
ค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่รุ่น สิบ แอมป์
ระยะ
ระทางวิ่งอยู่ประมาณ
สุ
ห้าสิบหกสิบ โลสบาย
อา ก็ถือว่าอยู่ใน ในระยะที่ค่อนข้างใช้งานได้ไกลอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็การชาร์จ หนึ่ง ครั้งใช้เวลานานไหมครับ
อันนี้ก็จะตกเฉลี่ยอยู่ประมาณ
รุ่นนี้?
สามถึงสี่ชั่วโมงค่ะ
ก็ก็โอเคทั่วไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าการใช้งานก็ได้ ห้าสิบ โล ก็เหมาะกับการใช้งานที่เป็นแบบว่าในชีวิตประจำวัน หน้าจอนี้บอกอะไรเราบ้างครับ?
ใช่ค่ะ หน้าจอก็จะมีบอกเอ่อระดับเปอร์เซ็นต์พลังงานแบตเตอรี่ค่ะ
อาเหลือเท่าไรนะครับ
ใช่ว่าเหลือเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับอ่าระดับเกียร์หนึ่ง สองสาม
ครับ
อ่าค่ะ แล้วก็เป็นบอกเลขทริป แล้วก็รวมถึงถ้าเกิดสตาร์ทรถใหม่เนี่ยมันจะบอกเลข โอ ดี โอ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเลขความเร็วถ้าเราปลดล็อก
ขณะที่ใช้งานอยู่ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะก็
อืม
ประมาณแล้วตรงนี้ก็จะถ้าเกิดเปิดปิดจอใหม่มันก็จะมีบ่งบอกสัญลักษณ์ต่างๆ เวลาสมมติถ้ามีปัญหาอะไรมันก็จะขึ้นขึ้นโชว์
ก็จะขึ้น ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้มันมีกี่โหมดไหมครับ หรือว่า
อันนี้ก็จะมีโหมดความเร็วหนึ่งสองสามค่ะ
อ๋อก็หนึ่ง สองสาม
แล้วก็รวมไปถึงของ Deco มีปุ่มเทอร์โบ
ครับ
ปุ่มนี้ ปุ่ม S ค่ะ ก็เวลาจะเร่งแซงหรืออะไรก็
อ๋อเวลาจะแซง
เปิดไป เราจะตั้งไว้ที่ประมาณ สิบห้า วินาที
ครับ
ค่ะ
ก็คือในช่วงที่เราจะแซง เราก็มาเปิดเทอร์โบอันนี้เพื่อแซง แล้วแบตรุ่นนี้เป็นยังไงครับยก
แบตรุ่นนี้สามารถยกออกมาได้
ไปชาร์จได้ใช่ไหมครับ?
ลินนี่ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ <laughs> สามารถยกออกมาได้สบายๆเลยค่ะ
อา ครับ อ๋อ โอเค
ใช่
ไม่ ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากเนาะ อา อืม แค่นี้เอง
สบายสบาย
ซึ่งแค่เนี้ยก็สามารถที่วิ่งได้ถึง ห้าหกสิบ โลแล้ว แล้วเรายกไปชาร์จได้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ยังใส่ของอย่างอื่นได้อีก
ใช่ค่ะ
นะครับ อา
ตัวนี้ก็จะมี space เหลือพอให้ใส่ของเพิ่มเติม
อืม ๆ
ค่ะ
ใช่ คืออันนี้มันก็จะปิดแบตไว้
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ยังพอจะใส่ของได้ แล้วก็ตรงนี้เราก็ปิดปิดไฟใช่ไหมครับเป็นเบรกเกอร์สำหรับ
ตัวนี้เป็นเอ่อเป็นเบรกเกอร์เวลาเราจะยกแบตออกอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยไม่ให้ไฟมันแบบ
ถอดแบต ครับ
spark
อืมก็คือเรียกว่าความปลอดภัยก็โอเคแหละ
ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงสามารถที่จะเอาแบตไปชาร์จได้เองเลย จริง ๆ คันนี้รุ่นนี้ก็เหมือนกันถูกไหมครับ การที่จะลุยน้ำลุยอะไรก็
ใช่ค่ะเหมือนกัน
ประมาณครึ่งครึ่งล้อไม่ควรให้เกินนั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับพวกระบบไฟ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วในงานนี้มีโพรโมชันอะไรพิเศษด้วยไหมครับ?
ก็เช่นกันค่ะ Gift Voucher มูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็รวมไปถึงของแถม
อืม
Exclusive จาก Deco ค่ะ
ครับ
ค่ะ top up ไปจากส่วนลดจากภาครัฐ
อ๋อ ซึ่งว่าคุ้มมากเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ
คุ้มมากค่ะ
คือในราคานี้ได้ส่วนลดด้วย แล้วก็ แต่ถ้าใครไม่ได้มางานนี้แล้วสนใจก็ติดต่อได้ที่ทางเพจ
ช่องทางใช่ค่ะ เพจเพจของ Deco ค่ะ Deco มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะ
ครับ หรือว่า ไลน์ แอด
หรือว่าไลน์แอดใช่ค่ะ
เหมือนกัน ก็สามารถที่จะสอบถามพูดคุยรายละเอียดในรุ่นต่างๆที่สนใจกันได้เลย
ค่ะ
นะครับ ก็ถ้าใครมางานนี้ได้ก็มานะครับ มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
นะครับ มาที่บูธ Deco เลยนะครับ แล้วถ้าใคร
ค่ะบูธเอสามหนึ่ง
อ่าครับ แล้วถ้าใครไม่มาหรือว่ามาไม่ทันก็ลองไปติดต่อทางเพจทาง ไลน์ กัน วันนี้ขอบคุณคุณหลินมากเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.